สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เราอยู่กันในเกม Identity V นะคะ ซึ่ง <coughs> คือมันมีโหมดใหม่เข้ามาค่ะทุกคน คือโหมดนี้เนี่ย เราจะมีฝ่ายเราเนี่ย จะมี 4 คนนะคะ คือจะเป็นราชา 1 คน แล้วก็ คน เอาง่ายๆ คือคนธรรมดา 2 คน แล้วก็อัศวินอีก 1 คน ซึ่งหน้าที่ของอัศวินก็คือกำจัดราชาของฝ่ายตรงข้าม ซึ่งดิฉันก็เล่นเป็นอัศวินนะคะ ใช่ฉันเล่นเป็นอัศวินค่ะ ถามว่าตำแหน่งไหนที่กดดันที่สุดหรอ ถ้าถามว่าตำแหน่งไหนที่กดดันที่สุด บอกได้เลยว่าตำแหน่งราชา คือเคยเล่นนะ กดดันมากอีห่า คือแบบตอนเล่นราชาครั้งแรกโคตรกดดัน มันจะแบบพวกฝ่ายตรงข้ามอะวิ่งเข้ามาแบบ เหมือนจะตีเราให้ได้อะ <laughs> แล้วคือแบบโคตรกดดัน แต่ตอนนี้นะคะ ฉันเล่นเป็น อัศวินนะคะ ว่าไงอีโจ๊ก หน้าที่ของเราตอนนี้นะคะ ก็คือไปตามหาราชาของฝ่ายตรงข้ามและฆ่าทิ้งค่ะ เอาจริงๆนะคือเล่นได้ ไม่กี่ตาหรอก หมดเนี่ย ยังจำที่เกิดไม่ค่อยได้นะ คืออัศวินมันก็จะเกิดอีกที่หนึ่งอะ ราชาแล้วก็พวก เพื่อนเราเนี่ยก็จะอยู่อีกที่หนึ่งนะคะ ซึ่งแม่งกูต้องเดินหาไงประเด็น ตรงนี้มีไหมเอ่ย ไม่มี แล้วฉันจะไปตามหามาจากที่ไหนคะคุณแม่ค่ะ มันไม่มีอ่ะ <laughs> อ้าว เมื่อกี้รันจวนโดนตี ฉันเห็นนะจ๊ะ ฉันเห็น รู้สึกปิงนิดๆ ปิงนิดๆนะคะ เอาจริงมันก็ไม่นิดหรอกนะ ปิงเยอะเลยแหละ ตรงนี้มันก็ไม่มีอ่ะ ให้ไปหาไหนคะ ให้ไปหาไหนคะ มันปิงหน่อย จริงๆนี่กะจะใช้โปรแกรมอื่นอัดคลิปนะ แต่ว่ากลัวโหมดมันปิดก่อนไง ตรงนู้นเพื่อนเราล้มอยู่ตรงนู้น เดี๋ยวเราไปช่วยเพื่อนเรากันดีกว่า ว่าไงอีโจ๊ก มึงจะทำอะไรเพื่อนกูอะ เล่นเป็นป้าเราอะฮะ โอ้หมอกูโดนตีอีกแหละ เป็นหมอสาอะไรเนี่ยฮะ แย่จริงเลย แต่ประเด็นคือราชาฝ่ายตรงข้ามมันอยู่ไหนเนี่ยแหละคือปัญหา เฮ้ยหาน้องน้องไม่เจอสักทีเออ อุ๊ย อะไรอะ ราชาฝ่ายตรงข้ามหลุดเหรอ แก นั่งหลุดเหรอ สงสัยจะปิงจะหลุดอะ ตรงนี้ก็ไม่มีคน เอ้า โห ตรงนู้น เมื่อกี้ฉันก็ไปนี่หว่า ทำไมฉันไม่เห็นวะ โอ้ย แอบเนียนค่ะ นี่ไงเจอแล้ว เจอแล้วเงอะ เราเจอแล้วเงอะ ไหนราชามันอยู่ไหนวะ โอ้ย เอ็มมา อะไรเนี่ยฮะลูก เว้ยหน่อย ว่าแต่ราชาฝ่ายตรงข้ามมาอยู่ไหนวะ เดี๋ยวกดใช้แป๊บนะ มองหาค่ะ เอานี่ไงอะ เออ ถ้าจะหลุดจริงวะ <laughs> ถ้าจะหลุดจริง อะไรฮะ อีบาร์เทนเดอร์ เดี๋ยว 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 มึงเจอ มึงเจอ นี่นะมึง บล็อกไม่ได้หรอกมึง หมุนกล้องดี โอ้ย หนีได้หนีดีจริงๆ เลย ว่าแต่ตรงไหนมีเก้าอี้มั่งคือ จะเก็บนางไปวางคือ ตรงนี้เก้าอี้มีแต่ว่า นางปลวกคลองเตย มันพังเก้าอี้กูอีกแล้ว ปลวก โอ้โห หน้าด้าน หน้าด้านหน้าทน หน้าด้าน หน้าด้านมาก ไอ้เย็ดแม่หน้าด้านชิบหายเลย เหมือนอีหมอนสีเลย หน้าด้านชิบ อย่านะอีปลวกคลองเตย อย่าให้ฉันต้องโมโห อย่าให้ฉันต้องโมโห แกมีสิทธิ์อะไรฮะ อะ เดี๋ยวนะ ฉันลืมซ่อมเก้าอี้ โอ้ my god แย่มากค่ะ มันเป็นอะไรที่แย่มากค่ะ รู้สึกก็ โอ๊ย นี่นะมึงหน้าเมียนมา ทำอะไรกูไม่ได้หรอก <laughs> นั่งไปเสือ อีเมโคเก อะไรฮะ อะไรตรงนี้เนี่ย เอ้า ลุกได้แล้วเหรอเอ็มมา อีปลวกคลองเตย ไม่โดน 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 ไม่โดนได้ไงวะ อุ๊ย โอ้ เผลอตีเก้าอี้ ไม่นะ เธอจะช่วยอะไรเหรอ ไม่ช่วย ไม่ช่วย อย่า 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 ช่วยไปก็ไม่ได้อะไรหรอก ก็มัน AFK ไปแล้วอะ ไม่หนุกเลย โอ้โห อีปลวกคลองเตย เก้าอี้กูอีกแล้วเนี่ย อะไรของมึงนะ อีบาร์เทนเดอร์ มึงไหวไหมเนี่ย มึงไหวไหมฮะ โอ้ยตายแล้วแต่ละคน ว่าแต่อีเอมม่านี่คืออะไรเนี่ย อีเอมม่าถอยไป อีห่า อีปลวกคลองเตย ฉายามึงนี่ดีจริงนะ อีปลวกคลองเตย ใครเป็นคนตั้งให้วะ อย่าให้รู้นะ <laughs> ใครมาเป็นคนตั้งชื่อนี้ให้เอมม่าวะ โคตรแย่อะ <coughs> SSS มีเท่าไหร่ซื้อให้หมด ตังค์เหลือคือ ซื้อคือซื้อ ซื้อ ซื้อ ซื้อให้หมด อย่าให้เหลือ ลุงงี้น่าไปลากคุณอีสีมาเล่นด้วยเนี่ย เอ้า บาร์เทนเดอร์ก็หลุดครับ จบแล้วครับ จบแล้วครับ เราชนะครับ ชนะ โอ้โห เฮ้ย แต่น้ำหอมจุกดีอยู่นะ น้ำหอมจุกดีอยู่ น้ำหอมไม่โดนนั่งเลย ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าน้ำหอมแบบแรงมันแรงอะ ดูดิ อุ๊ย <laughs> อ่ะ เดี๋ยวเราไปเล่นอีกสักตาหนึ่งดีกว่านะ มันไม่สุดอะ มันไม่สุด มันต้องเอาให้สุด อึ๊บ มา ได้ห้องแล้วนะคือ อุ๊ย นอตัน อุ๊ย เธอคือนอตัน อ่ะ อ้าย นายอีฟ อุ๊ย น้องอีฟ ในที่สุดฉันก็เจอนายอีฟ โอ้ย น้องน่ารัก ไม่อยากฆ่าน้องอะ ฉันไม่อยากฆ่าน้องอะ น้องน่ารักเกินไปฮะ น้อง น้อง เอ้ย น้องน่ารัก อ้าย กรี๊ด กรี๊ด ฉันเจอนายอีฟ ฉันกรี๊ดค่ะ ฉันกรี๊ด เดี๋ยวแป๊บ <laughs> ปรับเปิกแป๊บ อย่าเพิ่งกรี๊ด อย่าเพิ่งกรี๊ด เฮ้ย ชิบหายแล้ว เวลาหมด เออ ไม่ทัน โห โคตรเซ็งเลยอะ ต้องมาฆ่านายอีฟอะ เซ็งจริงๆ โอ๊ย เกือบตกห้องวีเนี่ย รู้สึกว่าตานี้ปิงมันแปลกๆ <laughs> มันรู้สึกปิงปิงมากๆเลยอะ มันปิงมากๆเลยอะ โทษทีนะคะ ที่ตัดออกไปเมื่อกี้เพราะว่าปลิงค่ะ คือปลิงมันไม่ปราณีใครจริงๆ โอ้โห อะไรเนี่ย ว่าแต่คิงมาอยู่ไหนวะ อุ๊ย อีมาแท่งไม่ให้กูตีสิ ไม่ให้กูตีสิ อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย เกชาเธอทำอะไรอะ แพทเธอจะมายืนบังทำไม ฉันเป็นฮันฝั่งเธอนี่ยะโอ้ยอีอะแม่ง <laughs> โอ้ย ฉันจะบ้าตาย อีมาท่า อุ๊ย อ้าว ฮะ เมื่อกี้โดนได้เหรอ ฉันไม่รู้นะว่าโดน นายอยู่ฝั่งโน้นนะ อยู่ฝั่งโน้นสินะนายอีฟ แม่กำลังจะไปหาแล้วลูก ตกลงกูจะเป็นย่าหรือกูจะเป็นแม่วะ นายอีฟ อ้าวอีห่าไม่โดนวะ เฮ้ยไกลขนาดนี้ไม่โดนได้ไง ไม่จริง ไม่จริงนายอีฟกลับมาก่อนลูกนายอีฟจะหนีย่าไปไหนอะโอ๊ย นายอีฟทำไมทำแบบนี้กับย่า นิสัยไม่ดี เป็นเด็กไม่ดีนะเราอะ นิสัย ชิ นายอีฟ หนีย่าไม่พ้นหรอกลูกกลับมาเถอะนะ เดี๋ยวพาไปส่งไอ้แจ็คมามะ เร็ว อยู่ไหนแล้วเนี่ย โอ้โห ดื้อจริงนายอีฟ นายอีฟโคตรสน อุ๊ยลูกแมลงสาบเข้าค่ะ อ้าวหวัดดีแพท นายอีฟ ทำอะไรอะเราอะอุ๊ย นายทำไมทำงี้อะอุ๊ย ขอโทษค่ะเมื่อกี้ปิง ปิงเล็กน้อยถึงปานกลาง แต่ไหนไปไหนแล้ววะ สงสัยต้องคิดตามมองแมวแล้วแหละอุ๊ยปิงนั่น ปิงแดงปิงไม่หายอยู่นู้นสินะนายอีฟทำไมยอยอยาวมา เต้นโชว์ย่อเลยเหรอนิสัยไม่ดี มามากลับไปหาไอ้แจ็คกับย่ามา กลับไปหาไอ้แจ็คกับย่าเถอะเนาะนายอีฟ กลับไปหาอีแจ็คกับย่าเถอะโอ๊ย นี่นะหนึ่งแผลอุ๊ยสวยเทเลช็อก <laughs> โอ้ยห่าเสียงตอแหลมาก ฉันเกลียดอีแพทกับแม่โคจังเลยอ่ะ วิ่งเสิร์ฟได้ทั้งเกมเลยอ่ะ เย้จริงๆเลย อุ๊ย ทำไมทำงี้อ่ะแย่จริงๆเลย ไอ้ห่าโอ้โหโอ้ย อ่ะเอาเข้าไปยิงกูกันเข้าไป นายอีนิสัยไม่ดี ทำไมทำกับย่าแบบนี้ย่ายิ่งปิงปิงอยู่อ่ะนายอีฟ โอ้ยอีโคมึงอีกแล้วนะอีโคแก่ อีโคแก่ กูจะให้มึงชดใช้สิ่งที่มึงทำให้ได้เลยอีโคแก่ ราชามึงต้องเตย นายอีฟกลับมามา เดี๋ยวย่าจะส่งไปหาอีแจ็คกลับมาเถอะลูกนายอีฟอยู่ไหนจะลูก อะไรเนี่ยแอบหิวอะไรกันตรงนี้เนี่ยฮะอุ๊ย <laughs> ทำไมทำแบบนี้กับฉัน วิ่งปิงปิงอยู่เนี่ย แย่จริงๆเลยเด็กสมัยนี้ ว่าแต่นายอีฟไปไหนแล้ววะ น่ะอ๋อโอ้โหไปไกลเชีย ไปไกลเชียวนะเรา นายอีฟ ย่ามาแล้วจ้ะลูกจ๋าจะไปไหนฮะนายอีฟ นายอีฟโอ้โหอีแพท มึงอีกแล้ว เจ้ากรรมนายเวรกูจริงๆเลยอีแพทเนี่ย นายอีฟอยู่ไหนอ่ะ นายอีฟหนีไปไหนอ่ะกลับมาก่อนเร็ว กลับมานี่เนี่ย เร็วกลับไปหาไอ้แจ็คเร็ว เสียงโคตรตอแหล โอ้ยปิง ปิงขึ้นอีกแล้วว่าอะไรวะ แต่นายอีฟไปล้มไหนอะ เพื่อนเราล้มอยู่นี่แต่ช่างมันเถอะ เฮ้ยไม่ได้เนาะ โอ้โห คิงกูนั่งอยู่นี่เลย สุดยอด นายอีฟอยู่ไหนอะ นายอีฟก็มาหายาก่อน นายอีฟย่ามาแล้วลูก โอ้ย หน่วยยิงกันได้ยิงกันดี นี่เนี่ยมึงกูกดเกาะทองเตรียมเลยทำไม กูมีเกาะทองเกาะทองย่อมไม่กลัวค่ะปิง สิ่งเดียวที่ฉันกลัวคือปิงค่ะ มีอะไรซื้อไหมทั้งหมดแค่จบข่าว จะหนีอะไปไหนอะนายอีฟกลับมาเร็วเร็วกลับมา อุ้ยไม่โดน เอ้าอีแพทยังอยู่นี่เหรอนะมึงอะ <laughs> แพทเดือดจัดเลย ทำไมไม่วิ่งตามราชาไปอ่ะแพท โอเคชานางทำไรอ่ะ โค เธอไม่ต้องมาเบียดฉันได้ไหมอ่ะ ฉันเกลียดโคเกของบ้านนี้นี่นะมึงน่าเมียนมา โคทำไมเธอไม่ตามปกป้องราชาฮะเธอมายืนเล่ร่อนอะไรตรงนี้ จะหนีไปไหนลูกอีฟ โดนได้ไงวะ รู้ไหม ฉันนี่เซียนอันดับ 1 แมรี่เลยนะ เซียนด้านการว่าวกระจกค่ะ ฉันเซียนมากด้านการว่าวกระจกเนี่ยบอกเลย โอ้โห เฟส 2 สวยๆ ค่ะนาอีฟค่ะ ไปกลับบ้านไปหาแจ็คลูก หนูต้องกลับไปหาแจ็คนะคะ เอ้า เกชายืนอยู่ตรงนี้เนี่ย ไม่ไปไล่คิงแล้วเหรอ คืออะไรอะ เกชา เธอไม่ไล่เหรอ รู้สึกดีมากค่ะ คลิปยาวอะ 15 นาทีแล้วว่ะ อ้าว โคบดี เฮ้ย อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย อุ๊ย เธอเลอะสวย ยืนลมหน้าเก้าอี้ไปนะจ๊ะโคจ๋า อีโคแก่ อุ๊ย แพท โอ้โห มองไม่เห็นแม่งเลย เจ็บใจยิ่งนักค่ะ ฉันเจ็บใจมาก โอ๊ย อีแพท กูเสียกระจกฟรีอีกแล้ว อีหอย แย่จริงเลย วะ อีโคแก่ตัวนี้ก็ลุกไปเร็วเวอร์ ไม่โดน แม่งเลย โอ้ย เกะกะ ไอ้พวกชอบเกะกะ ไม่โดน ค่ะ ไม่โดนเลยเว้ย อะไรเนี่ย อีโคแก่ อย่าคิดว่ากูไม่เห็นนะมึง กูรู้จากรอยเท้ากูก็รู้แล้วว่ามึงอยู่ตรงไหน อีโคแก่ ดักน้องแม่งเลย อะไรเนี่ย อะไรอะนะอีฟ อุ๊ย นั่นไม่โดนแม่งเอ้ย คอยดูนะนาอีฟ นาอีฟ นี่แน่ <laughs> ย่าบอกแล้วใช้เทคนิคนี้กับย่าไม่ได้หรอกนะนาอีฟ <laughs> อ่อนหัดนะนาอีฟ กลับบ้านไปหาแจ็คเถอะ แจ็ครออยู่นั่นแหละ อะ อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย อ๋อ กลับบ้านไปหาแจ็คนะลูกเนี่ยนาอีฟ โอเค ชนะค่ะ จบ จบคลิป จบคลิปนะคะ ขอร้องค่ะ คลิปยาวมากเลยค่ะ ชนะ จบ ไม่จบ มันไม่จบอะ ไม่จบ มันมีต่อ เมื่อไหร่จะจบอะ จบดี เออ บ๊ายบายค่ะ